เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเอง XD จากช่อง Hello Guy นะครับผม ซึ่งวิดีโอนี้ซึ่งเป็นวิดีโอที่ผมมีโอกาสได้กลับไปเล่น Among Us กับ my oshi หรือว่าคนที่ผมแอบชอบอยู่นะตอนนี้นะครับผม ก็คือผมมีโอกาสได้เล่นกับคนที่ผมชอบนั่นแหละเอาละครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็รับชมคลิปสนุกของผมไปละบาย
มันอยู่
แล้วผมต้องปาดใครครับเนี่ยโอ้โห เกมเริ่มแล้วคุณปิดไมค์เถอะขอร้อง
นี่ก็สังเกตแล้วทำไมเรา
เว็บแรกก็ต้องซื้อใจนะผม
ว่างจังอะพี่ยัง
มีสีแทน แล้วก็ใครไม่รู้วิ่งตามหลังมาเอาคุณวาย
แปลกๆละ
เอาอีกแล้วนะ
เอ้ามีศพละ
ว้าว
เอาแล้ว
ตกอยู่
คุณสโนว์
หน้า storage
ตกอยู่หน้า storage
การเล่นเป็นแฝงหรือว่า impostor นะผมอย่าไปพูดคนเยอะนะผมเมื่อกี้เราเดินกับคุณสีชมพูใช่ไหมเพราะฉะนั้นสีแทนกับสีเทาอ่ะไม่ต้องพูกก็ได้นะผมก็คือไม่จำเป็นต้องไปพูกเขาผมรู้ว่าเขาฆ่าไม่ได้หรอกแต่เราก็อย่าไปพูกเขา
ตอนสีไข่ลงจาก dropship มามีศพไหม
เอาแล้วคุณสโนว์
ไม่มีศพล่าสุดทิ้งขยะอยู่O2แล้วก็ลงไปหมุนน้ำ
ผม
โอเค วันนี้ผมน่าจะนอนฝันดีแล้วล่ะ
สีดำหรือเปล่าชื่อแอล
ใช่ครับ
สีดำกับสีพีผมน่าจะตัด
เชดโดนักสืบตัวจริง แต่ละคนตึงๆทั้งนั้น
ไม่ตัดให้แอล
เมื่อไหร่อ่ะ
ขาวอยู่ไหนอ่ะ
แต่ละคน
ไม่คือ ตอนผมลงจาก dropship มาผมลงมาพร้อมกับแอลอ่ะ
โอ้ยกวางวิ่งนำหน้าแอลเลยหมอ
คุณผู้ชมไม่ต้องไปแปลกใจนะที่ผมไม่พูดเลยมากคือผมไม่อยากจะไปแทรกข้อมูลเขานะคือนักสืบเขากำลังสืบอยู่นะเขากำลังพยายามไล่ตัดคนอยู่ผมก็เลยจะไม่ไปแทรกอะไรมากมาย
แล้วขวาบนน่ะมี
ไปตัดมาแล้วเหลือสีแดงครับ
เอาแล้วผมเฉย
แดงชมพูอ่อนแล้วก็ แทนแล้วก็เทาสี่คนครับผม
โอเคสีเทาพูดได้แทนผมละ ผมที่เป็นคนไม่ดีก็ไม่ต้องพูดนะผม
แต่
ดูเข้มอยู่ขวาล่างยังไม่ได้เดินครับ
ทรงเจเนี่ยเข้าขวาบนตั้งแต่ต้นเกมแล้วทรงเจ
ก็ทรงเจเข้าขวาบนคนแรกไม่เจอใครนะ
เอ้าเหลือสโนว์ดิ
ตัดนะคะพี่หอย
เอาจังหวะนี้เลิกลักแล้วคุณสโนว์
สโนว์อยู่ไหน
เอาก็สโนว์หมุนน้ำอยู่ข้างล่าง
ไม่ได้เนี่ยเสียงเขาออกจะน่ารักเป็นเนี่ยเสียงไอ้เต้าสโนว์ผม
ใครไม่รู้ว่าอยู่ห้องเติมแก๊ส
เนี่ยไมโอชิผมเองคุณผู้ชมจำไว้
ชมพูเข้มตัดพีชตัดเหลือแต่ดำ
เอ้าแล้วผมมาแดงอะไม่เห็นเอ่ยชื่อสื่อผมเลยโอ้โหอะไรเนี่ย โอเคข้ามไปนะผมไม่ต้องไปให้ข้อมูลเขานะปล่อยเขาสืบไปนะเราเป็นคนไม่ดีก็ปาดคนไปก็พอ
เพิ่งตายอ่ะก็ตัดแทนได้แต่ถ้าศพตายนาน
เนี่ยเขาเริ่มสงสัยสีแทนแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดครับที่รู้ว่าสีแทนมันฆ่าไม่ได้ผมรู้อยู่ครับแต่ไม่ต้องไปพูดมันเนี่ยไอ้สีวายมันสงสัยสีแทนแล้วเนี่ย เกมเริ่มมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยไปปาดนักสืบแล้วเราก็ค่อยไปโบ้ยให้สีแทนกับตัวคุณวายนะผมเพราะว่าจังหวะนั้นอะถ้าเกิดผมเป็นคนดีนะ คนที่ชื่อตัววายน่าสงสัยอยู่ครับเพราะว่าเข้ามาในขวาบนที่หลังผมนะ
สีเทาไม่ได้ด้วยครับ
ฆาตกรอาจจะปาดแล้วไปเข้า O2 ก็ได้นะ
ฆาตกรอาจจะปาดแล้วเข้าห้องไฟครับ
ได้แอลมันเพิ่งมาพี่มาก่อน
ก็อิมอ่ะไม่น่าเสี่ยงจะเดินมาขวาบนอ่ะไม่น่าจะเสียเวลาเดินมาขวาบนอ่ะ
เออน่าสงสัย
ที่ใกล้สุดที่ใกล้สุดก็ O2 แล้วไม่ก็แอดมินอ่ะน่าจะโดดไปนั่นดีกว่าง่ายกว่าเพราะคนไปกองกันอยู่ฝั่งขวากันหมดเลยกับฝั่งซ้ายอ่ะยังไม่มีคนที่พูดมาเนี่ยยังไม่มีใครลงออฟฟิศสักคนเลยเนี่ย ปกติเนี่ย
ถ้าข้อมูลมันเป็น
ไม่แล้วใครอยู่ห้องเติมแก๊สอะ
อ๋อสีพีชไง
สีพีลง O2 ไปแต่พีชเห็นสโนว์หรือเปล่า
ไม่เห็นนะ ต้องถามหมอนะคนที่เห็นน่าจะเป็นหมอไม่ใช่หนู
เอาเปิดสีด้วยนะประเด็น
นัวยังไงเนี่ย
แล้วผมจะนัวไงวะ
เปิดสีนัวไงเนี่ยหมอก
ดผิดแล้ว
report เนี่ย
คือผมปาดใครก็ได้ห้ามปาดสีชมพู
ใครก็ได้เอา
ห้ามปาดสีชมพูแล้วก็สีแทนแล้วก็สีเทาที่เหลือปาดได้หมดเลย
ไม่สิ
เพราะว่าสีชมพูมากับผมในเว็บแรกเขาน่าจะเชื่อใจผมอยู่เพราะฉะนั้นผมต้องไปปาดสีอื่น
คิดดูนะถ้าไม่มีพี่สักคนใครจะให้ข้อมูลไม่มีแล้ว
เฮ้ยจริงผมอยากไปเดินกับคุณสโนนะแต่คุณสโนน่าสงสัยเพราะว่าคุณสโนโดนสงสัยอยู่เพราะฉะนั้นผมจะไปกับคนอื่นตอนนี้สีแทนเขาแยกไปอยู่
เกมนี้ไม่สืบครับเกมนี้ทำ quest
โอเคผมฆ่าคนนี้แหละ
สีขาวก็ได้
สีดำก็ได้
กูก็บอกว่ากู
เขาไม่ปิดไมค์กันเลยหรือไงว่าเกมเริ่มแล้วเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่ะที่จริงอ่ะกฎของ Among Us อ่ะเวลาถ้าเกมเริ่มมาแล้วเขาต้องปิดไมค์นะครับผมแล้วสีพีชก็ตาย
ได้ไป
เอานะ
ใส่คนเดียว
ศพอยู่ไหนพี่หมอ
เขาหัวเราะอะไรกันวะ
อยู่หน้า
ผมไม่เข้าใจวะเนี่ยสีแทนแยกไปแยกอยู่คนเดียวเนี่ยผมโบ้ยให้สีแทนได้นะในศพสีดำแต่ผมยังไม่โบ้ยดีกว่า
เราเดินตาม
เพราะว่าศพสีพีชเนี่ยเดินออกจากผมไปแล้วพี่กวางเดินสวนลงมาแล้วผมไปดูสีพีชตายก็เลยจะวิ่งไปขวาบน
กูยังไม่ได้สวนกับพีชเลยเนี่ย
โอเค
ไม่รู้
คุณตัววายเริ่มโบ้ยให้สีขาวนะเนี่ยเขาเริ่มตีกันเองละครูเมดเริ่มตีกันเองแล้วสีขาวกับสีแทนตีกันเอ้ยสีขาวกับสีเทาตีกัน
มันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอทำไมต้องเป็นเทาวิ่งออก
ผมอ่ะไอ้ที่แรกผมอยู่ตรง
มีข้อมูลแอดมินไหมอ่ะผมวนศพตั้งหลายรอบ
กำลังจะไปดูแอดมินอ่ะแล้วก็โหวตก่อนนะกวางถึงโต๊ะแล้วแต่ยังไม่ทันได้กดอ่ะ
แปลว่าศพเพิ่งตายเหรอ
ใช่เพิ่งตายเพิ่งตายน่าจะไม่เกิน10 วิด้วยซ้ำอะ
ใครเดินเข้ามาห้อง O2 เอ้ยไม่ใช่ห้อง O2 ห้องคอมโมอะ
เดี๋ยวผมเปิดไมค์ช่วยคุณสโนว์ก่อน น่าจะสีแทนนะ
สีแทนใช่ไหม
ผมครับ
พี่ถามหน่อยดิสโนว์เหรอเป็นคนถามอ่ะ
ใช่ครับสโนว์อยู่ห้อง commu แล้วเดินออกมา
สองรอบแล้วนะที่ไม่คิดว่าจะเห็นสีอ่ะใครอ่ะใครอ่ะอยู่เงี้ย
เอาแล้ว
ให้เพื่อนปะเนี่ย
ผมยังเห็นสโนว์เลย
โอเคเขาเริ่มสงสัยว่าคุณสโนว์เป็นกับสีแทนนะ
สีอะไรที่เห็นกัน
สีแทนครับ
ไม่เห็นเป็นสีแทนหรือชุดของสีเขาเนี่ยแหละ
แล้วใคร
โอเคเขาเริ่มสงสัยคุณสีแทนกับคุณสโนว์แล้ว เพราะฉะนั้น wave สุดท้ายอะผมจะบ้วยคุณสีแทนนะ
ใครเห็นสีดำไหม
เพราะว่าไม่หรอกเราจะบ้วยทั้งสองคนเราก็คือเราจะให้ตัวเลือก crewmate ด้วยกัน
มันอยู่แอดมิน
คุณสโนว์กับคุณสีแทน ให้ crewmate ไปเลือกตัดสินใจโหวตว่าจะโหวตใครนะใน wave สุดท้าย
แอดมินแล้วอ่ะ อยู่ตรงประมาณห้องสมุดอ่ะ
ถ้าไม่มีก็แปลว่าไม่อยู่ยังไงพี่ถ้าไม่มี report ก็แปลว่าไม่มีอ่ะ
เออช่วยฟังผมหน่อยได้ปะผมมีข้อมูลอะ
ถามว่า
ไม่ได้ถามครับจะบอกว่าผมสงสัยเฉยๆสามอะครับ
สงสัยกี่สีนะครับ
สีไข่สีแทนสีขาวอะ
สีแทนไข่ขาว
อ่ะฮะ
เว็บแรก
ใช่
เว็บแรกศพตายไหนวะ
storage ครับ
ไปหน้าห้องไฟหน้าห้อง storage
คนใจตรงนั้นคนตายพูให้ขาวอยู่นะ
ใครอะ
นั่นสีดำพูเลยครับไปห้องไฟไงครับ
ฮะ ผมจำได้ว่าเขาไม่ได้พุกนะ
โอ้โห
ไม่เคยได้ยิน
ถ้าสีขาวเขาเข้ามาก่อน
เราเรียนตรงไหน
หน้าห้องน้ำมันนะคุณ
ไม่เอาศพเนี้ยเอาศพเนี้ยเอาศพเนี้ย
ศพนี้มันไม่มีข้อมูล
เออ
ถ้าบอกศพเพิ่งตายสโนว์ตัดแทนให้
ไม่รู้ว่าศพเพิ่งตายไหมอะมาถึงก็ตายสองแล้วอะลากสายใต้ตอน
ใช่คือไอ้ก่อนพี่กวางจะเข้ามาที่พี่มันเพิ่งเดินออกไปเอง
พี่ไม่เห็นอ่ะ พี่ลากอยู่อ่ะ
ใช่ผมวนหลายรอบแล้ว
ก็กวางไม่ถึงอ่ะอุ๊ย
อะไร
สองเจ
จะนัวเหรอ
ผมไม่นัวผมสงสัยที่สุดแล้วคนเนี้ย
ใช่ไหมใช่ไหมเหมือนพี่เลยแต่พี่ยังไม่อยาก
ระวังตายละ
โอเค เดี๋ยวนะ 2J กับคุณสีขาวสงสัยคุณสโนว์ใช่ไหม
O2 แล้ว
ถ้างั้น ผมฆ่าสีขาวในเว็บนี้เลยน่าจะได้นะมั้งครับผมเพราะว่าผมบ้วยคุณสีแทนกับคุณสโนว์ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมฆ่าสีขาวไปเลยนะผม
ปากเสีย
เพราะว่าตัดประเด็นไปเลย ถ้าเกิดสีขาวยังอยู่สีขาวน่าจะโหวตคุณสโนว์อะเพราะฉะนั้นผมจะฆ่าคุณสีขาวไปเลยแล้วกันนะ เราเดินชิดเลยนะผม
เลือกคำตามออเดอร์
เดินไม่กลัวกูเลยวะ
มึงตายคนเดียว
เขาไม่ปิดไมค์เนี่ยเขาเล่นแล้วเขาไม่ปิดไมค์ผมถามจริงเนี่ย
กูมีสงสัยอยู่คนนึงเขาเดินไม่กลัวกูเลยเขาเดิน
ไม่ต้องสงสัยตายเถอะไป
เว้ยถก
อ่ะสีฟ้าก็ตายด้วยนะผมคนที่สงสัยคุณสโนหายไปเรื่อยๆนะผม
หมอเพิ่งตายนี่
เอ๊ะ
ออฟฟิศหรือเปล่าคุณ
อ๋อคุณสีชมพูดูผมก็ว่าอยู่
ที่ออฟฟิศครับ
เพราะว่าตอนที่ยิง weapon ด้วยกันอ่ะพี่หมอเดินออกไปทางออฟฟิศผมมาดูกล้อง
อันนี้ใครอยู่ห้องกล้องห้องไฟ
สีเทาครับผมแต่ห้องไฟไม่รู้นะถ้าจุดห้องกล้องคือ
ใครครับ
เอ๊ะ dropship มีจุดด้วยเหรอน่าจะเป็นจุดของสีขาวน่าจะเป็นจุดศพเดี๋ยวผมขโมยจุดศพแล้วกันอ่ะสีแดงเองครับ
เนี่ยเหลือแค่แทนกับสโนเนี่ยสองคนเนี่ย
สโนเนี่ยเป็นอยู่แล้วอ่ะสโนอ่ะ
อะไรครับแล้วสีแทนอยู่ไหนครับมาบอกสโน
แทนอยู่ไหนครับอ่ะถามหน่อยล่าสุดอยู่ไหน
สโนเดินเข้า O2 จะไปแก้ไฟไฟติดล่าสุดอยู่หน้าคอมมูแล้วก็ report ขึ้น
ซึ่งสโนไม่มีจุดแล้วก็แทนอยู่ไหนครับฮัลโหล
ในเว็บเนี้ยถึงคุณสโนหลุดไปอ่ะผมก็ไม่มีปัญหานะผมเพราะว่าเว็บหน้าผมจะไปปาดฮะเดี๋ยวนะงั้นผมกับคุณสโนเล่นๆกันแล้วกันน่าจะชนะแล้วนะผม crewmate นำโหวต crewmate ด้วยกันเอง
จบแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็น
โอเคสวยครับผมก็ชนะไปนะผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย my god
สวยครับสวยสวยครับสวย
ผมเริ่มเปิด
โอเคทุกคนก็คงต้องบ่นกันท้ายเกมตามเคยนะผมเอาละครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมครับผมก็ไว้เจอกันนะครับผม
เอาไปสโน
ผมไม่ได้เป็น
ไม่มันเป็นสโนกับสีแดง
ว่าถ้ากูหลุดไปอ่ะแดงน่าสงสัยเพราะอะไรว่าตีคู่แล้วทั้งที่เขาสงสัยกูกันอ่ะเขาตีคู่กูมาเลยแบบไม่กลัวกูเลย
ใช่ผมจะเอาสโนออกแล้วแต่
ไม่หลุดได้
ไม่ตอบอ่ะเมื่อกี้ว่าอยู่ไหน
รู้ได้ไงพี่เจ้าสโน
ไปครับทีนี้
สองเจตอนแรกสงสัยสโนแล้ว
หมดแล้วมันเหลือแค่สโนคนเดียว
ไม่แทนวิ่งเป็นมินไง
เนี่ยคือคนที่น่าสงสัยเขาตายหมดแล้วน่ะมันเหลือสโนคนเดียวนะเว็บ
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวบอกเห็นเขาไม่เห็นเราเราไม่รู้ดิแล้วก็ต้องบอกอุ้ยใครอะ
ใครอะใครอะใครอะทั้งวันอะใครอะทั้งสองเว็บแล้วใครอะ
ไม่เห็นใครอะใครอะได้ไงในเมื่อไฟมันดับหนุ่ม
ไฟหรอ
จะไม่เห็นคนที่เพิ่งเดินเข้าไม่ได้หรอก
ทำไมวะ
ก็คือเดินตีคู่กูว่าแล้วกูตายได้เลยเดินตีคู่กูเนี่ย